สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีไหม
สบายดีดู
ตอนนี้บ่าวกับพาแม่มาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่อำเภอหัวหินเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังของบ่าวจะเป็นน้ำตกได้ไหม
อ่า โอ
น้ำตกป่าละอู
้
นี่เลยป้ายเป็นกรมอุทยานแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
เดี๋ยวจะพาแม่ไปสัมผัสกับบรรยากาศของน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นชุ่มเย็นขนาดไหน
อ่าไป
ไปไหม เดินทาง
ไปสินได้เลยลูก
ฟังนี่
โอ้
อ่ะ
เฮ้ย นี่เป็นแบบ
โอ้โหด้านล่างเนี่ยฟังหน่อยจะเบิ่ง
โอ้
เป็นน้ำตกเด้
เออเออเออ
ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องสุขา
โอ้
สำหรับท่านไหนที่มักเรือพี่น้องเออนะฮะมักธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มักความร่มเย็นไหมจะยังไปฟังนั้น
โอ้
จะมีผีเสื้อหลากหลาย
โอ้
โอ้ยวันนี้พาแม่มาเที่ยวน้ำตกมาเที่ยวป่าดีใจว่ะเจ้า
ดีใจเลยเนาะ
<laughs>
ของแนวบ่ได้มาเห็นจักเทื่อนี่เนาะเฮาก็มากันแค่นี้นี่
นี่ เบิ่งที่ละแม่
โอ
มีก้ระปูมีปลา
อืม อ่า บ่ได้มาเที่ยวบ่ได้พามาเที่ยวบ่อนนี้เด้
ถนนหนทางเขาหอดได้ไหมเขาหอดจนสุดหมองท่องเที่ยวเลย
อุดมสมบูรณ์ อันที่จังว่า ว้าโธ่
น้ำตกเพิ่นก็สามารถให้เล่นได้ได้ไหม
สะออนเนาะ สะออนเส้นทางอุดมสมบูรณ์อีหลีหรอ
นี่เป็นจุด
โอ
ศาลาพักคอย้ หุ้ยมีสกายวอล์กแล้วแม่มาพี่แม่
เออเออ
โอ้โห
เออ
นี่หน้านี่แม่ ระวังเลยแม่ระวังมือเนอะ
โอ้ อ้าโธ่ อ้ายสะออนเด้ สะออนว่าเฮามาเที่ยวมันเป็นธรรมชาติเด้
เป็นธรรมชาติ มีปลาพร้อมใช่ไหม
มีป่าโอ
ป
้
ลาปลา
ซุ่มเย็นดีเด้มันมันไกลภูมีน้ำตกตาดโอ้ สาธุ อืม
อันนี้เป็นน้ำตกปลาละอูแม่อยู่ที่อุทยานแก่งก้ระจาน
โอ โอ้โอ
ลงฟังนี่แม่ตอนนั้นเพิ่นห้ามขึ้นได้ไหม
้ ฮะ ลงนี่บ่โอ้
ลงฟังนี่อู้ปลาบักหลายนึง
เออเอออู้ โอ้ยป่าบักหลายหนึ่งเนาะ
<laughs> มันเป็นปลาอนุรักษ์เลยไหม
โอ้
เอาขาแช่แล้วมันสิกัดมันสิกัดคุณสิไผนะ
เออ
ลองมึงแม่ลองมึง ลองขาจุ่มลงไปแม่
ป้า ฮะ ตายสมันหลายแต่ป้า
หลายบ่
เออตัว ตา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 
ปลาแม่ข่อยออนซ่อนปลา
ป้าโตนซ่อนป่าเนาะ
แม่
ฮะ
จะลองถอดรองเท้าไหม้
โอ
แม่
ฮะ
ถอดรองเท้าอะไรก็เอาไปขาไปจุ่มลงแม่ ลองถอดรองเท้าเบิ้ง
อันไหน
จะถอดแล้วเกือบแล้วเอาขาไปจุ่มลง
โอ้
เอาขาจุ่มลงไปไหม
โอ้ โอ้เย็นดีเลย
เอาขาจุ่มลงไปให้ปลากิน
โอ้
โอ้
อ้ายจะเป็นลายมันซ่อนปลา
อ่อนซ่อนปลา ปะโถ
อ้า
ปลาอีหยังเลยปะเนี่ย
โธ่ ตา
มันคือหลายแต่ละแม่
ยฮะ
คือปลาหลายแท้
แล้วอะไรจังวะ
มันจะล่อขายางจุ่มลงไปได้ไหม
โอ
ยางไปยางไปอีกอย่าเผาจุ่มอาหารลงไป
้ โอ
ให้ปลากินก่อนแม่
้
แต่อย่าเผาเอาอาหารลงไปให้ให้ปลากินขาเดี๋ยวก่อน
อ้าย อ่าเธอ ป้า
ให้ปลากินขาเดี๋ยวก่อน
อ้าย เออ อืม
เราเอาขาลงไปด้วยไหม
เออ ฮะ เอ้ย
อย่าไปเลยก็เลยโอ้จับว่ะ
สะออนสะออนปลาจับอะไรบ่
จับก็ได้อีก
จับอะไรบ่
จับได้จะหามเอาเด้
โอ้ โอ้สะออนปลา
สะอ่อนปลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ สะออนปลาสะออนปลาเออปลาโธ่
ปลาสะอ่อนปลา
มีแต่ปลาจอกเลยปลานี่เนาะ
<laughs> ปลากระไร
ตาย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 ปลาหลาย
เป็นน้ำตกที่ไหลมาด้านบนไหม
ปลาหลายเก่ง อู้ เอ้ยสะออนอู้ย
โอ้โห
เอ้ยสะพอ
สะอ่อนปลา
พูนพูนพูนพ่อ
ฮะ
ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยโอ้ย
แม่ข่อยมันสอนปลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เห็นปลาว่าซั่น
ตาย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  โอ้ย
ด้านหลังของเราก็จะเป็นปลาเนาะพี่น้องเนาะเป็นปลาที่อยู่ในน้ำตกน้ำตกละอูเนาะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งปลามาเบิ่งปลา โอ้ยฝุ่น
เป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย
โอ้ยพวกเนี้ยปลาพุ่นอุดมสมบูรณ์ขนาดอู้ผู้ปุ่มซุ่มเย็น
จับได้อยู่ดีไหม
อาโถอาโถ อาโถ
แม่มายันตรงนี้แม่
อ
มายันตรงนี้แม่
ี ตายตายสะออนปลา อ้าว
ระวังลมเด้อล่ะ
เออ โอ
เอาขายันลงไป้แม่
ฮะ
เอาขายันลงไปเด้อ นั่งนั่งนั่งหินน่ะ
ไว้ ว่าตัว
นั่งหินเราขายันลงไปแม่
โอ้ย ฮะ
นั่งหินเราขายันลงไป
เออ โอ้ยมีแต่ปลา
ไปเลย ฮะ
มีแต่ปลา อ้าเธออุ้ย
<laughs>
พุ่นโอ้ปลามีแต่ปลาเพิ่นเพิ่นเลี้ยงมีแต่อะไรเนาะ
เพิ่นอนุรักษ์ที่แม่ป่าธรรมชาติหรือว่าเพิ่น
อะไรอย่างว่ามีแต่ปลาเนาะมีแต่ปลาเก็ดเนาะ
เลี้ยงกับบ่แน่ใจ
อ้าย
เป็นไดเป็นไดอุด้มสมบูรณ์บ่
โอ ยเย็นดี เย็นดีเย็นดีอารมณ์สมบูรณ์มุกบมซุ่มเย็นเออเฉพาะปูปลาหน้าหนามได้
<laughs> อ๋อตอนซ่อนป่าหลายดีแม่
อ้าย เออที่จังว่า อ่า
ฝั่งนั้นก็จะเป็น น้ำตก
จะอ่อนปลา โอ
เดี๋ยวแม่ย่างขึ้นไปอีกแม่มาแม่มาอีกแม่
้ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาด้านนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออเออ ฮะ พี่เน็บอยู่สิ
ความอุดมสมบูรณ์ที่
นี่ตัวบักเงินปลานะ
เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะอยู่คู่กับคนไทยนะฮะธรรมชาติแล้วก็
เออมีแต่ปลาจอกเนาะ
เขาเอิ้นปลาหยังแม่
มีความ เจริญ
ถ้าเออปลาจอกปลาอันน่ะ
ปาดป่าคือหลายใช่ไหมเอ้ย
ได้ ได้ มันเป็นปลาหินเด้
ปาดออนซ่อนป่า
แม่บ้านเขาเดี่ยงอยู่
ป่าเพิ่นอนุรักษ์นี่เนี่ย
แม่ว่าเดี่ยงอยู่หัวอยู่ห้องนะมันก็เป็น เห็นบ่ตัวมันดำ คันเดี่ยงคันปลาน้องมันก็ขาว
ฝั่งนี่ก็จะเป็นสะพานแต่ว่ามันมันมีความลื่นมีความมื่น
ระวังเด้อมือเด้อ อืม ตายเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยสัมผัสได้เนาะพี่น้องเนาะ
อันที่จะมา แบม เครื่องเครื่องก็ขึ้นมาเนาะ
บ่าวโบเคยแค่ขับรถผ่านบนเส้นทาง
โอ้
อ่า
ตาโท
เส้นทางหมายเลขสี่เพชรเกษมมื้อนี้เนี่ยมาเห็นธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติได้นี่กุกบุมซุ่มเย็น
สูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าธรรมชาติเขาเต็มปอด
อ๋อ
<laughs> แม่มาพี่น้องพี่
<laughs> อ่าตัว
ระวังมือได้ไหมเอ้ย
อ้าย
แม่ระวังมือได้ไหมเด้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย คอยอยู่
อย่างมาอย่างมาอย่างมา
อ้า
โอ้ยอ่อนซ้อนดิ
มันซ่อนปูปลาหน้าหนาม <laughs> อ้าย ปูปลา เบิ่ง
ป้าแม่ยางไปด้านนี้เดี๋ยวฝนตก
เออ
นี่ความอุดมสมบูรณ์ดอกไม้
อันที่จะว่าดอกไม้ อันนั้นกุกไม้กุกตอกกุกบุมซุ่มเย็น
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้เลยไหม
ก็ธรรมชาติได้นี่ มันเป็น
ธรรมชาติที่เราสัมผัสได้
อืม ธรรมชาติ
<laughs> โอ้มีความสุขเลยไหมเนาะ
เออ
ได้เห็นความศรีวิไลได้เห็น
สวัสดิ์เสวยความศรีวิไลปุกบุมซุ่มเย็น
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเนาะพี่น้องอยู่ที่อุทยานแต่ว่าว่าบ่ก็บ่แน่ใจว่าอุทยานอีหยัง
อ่า อ่า ก็เขาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะเขาก็ มาเห็นก็เอาสะออนมันซ่อน
ความเยือกเย็นนะครับความชุ่มเย็นของป่า
แม่น
เป็นป่าที่เงียบสงบนะ
มันเงียบสงบมีแต่นกหนูปูปีก ปูปลาหน้าน้ำโอ
จุดธรรมชาตินี่เพิ่นห้ามนำ
้
นำอาหารเครื่องดื่มนี่ไหม้
โอ
หรือว่าทิ้งขยะบริเวณนี้บ่ได้เด้
เออ งามงามงามโอ้สบายเสวย ลูกบุมซุ่มเย็นเนาะ อ้าย
ไป
ขึ้นเครื่องพอ
หมื่นนี่เด้ โอ้นั่นน่ะ
นั่นนั่นกัน
ขึ้นไปสะพานขึ้นไปสะพาน
อืมโอ้โห
ฮะ
น้ำมันตกตาดลงมา
อันนี้คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะบาวกับแม่กับพากันมา
โอ้ยทั้งคู่พุ่น ว้าย
เก็บภาพบรรยากาศ
พุ่นต้นไม้
ความอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ของต้นไม้
เย็นเย็นอย่างดี
นี่คือธรรมชาติพี่น้องเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านใดที่อยาก้เข้ามา
โอ ย
เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่แห่งนี้ป่าละอูน้ำตกป่าละอูอยู่ที่อำเภอหัวหินเนาะพี่น้องนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เออ อ๋อตัว พุ่น ต้นไม้ทั้งนี้ก็งามสวยงามดี
โอ้
สวย สวยดีนี่ก็สวยดีนี่ก็สวยดีสะออนได้ดูสะออนซุ่มเย็นโอ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่นี่
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็งามลูก
ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ครับท่านผู้ชมครับนะฮะฝั่งนี้เป็นน้ำตก ชั้นที่สองที่บาวบุได้ขึ้นมากับแม่
เด้
ระวังลื่นได้ไหมเอ้ย
เออเออเออ
โอ้
โอ้ย ไปลงตรงไหน พ่อยืนอยู่นี่บ่ นี่มันยืนอยู่นี่พ่อ นี่ลงไปนี่ก็โปะ
โอ้โห ตอนยังมีอีกแม่
มันแกล้งมันฮะ
ยังมีอีกเด้
อ๋อ ใส่ลูกใส่ โอ้ย
ควร แต่ว่าอันตรายหลายบ่ให้ย่างไปหรอกแม่
อาโถ ตาตาตา
อันตรายหลายบ่ย่างไปดอก
โอ้ย จะเป็นไรงามอันอันต้นมามักอันนั้นนะ ต้นอ่า
มักเต้าวะ
บ่ อันอันนั้นนะ อืมจะก็เอิญนี่สัง
ต้นหวาย
กกไม้ไงนั่นนะ เด้
โอ้ยธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มันธรรมศาสตร์ดีๆรอแต่ผลต้องเทิงถึงแมนเบิดหันพวก
ไผว่าประเทศไทยบ่อุดมสมบูรณ์พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ฮะ อันไหนจึงมาอู้ อันนั้นเด้
ก็อุดมสมบูรณ์แม่มันมากหลายพี่น้องเอ้ยนะมักธรรมชาติ
เออมักหลายแล้วนี่ ธรรมชาติเด้ บ่แม่นมานี่บ่แม่นปรุงแต่งนี่ธรรมศาสตร์ภูผาเด้นี่ลูกเลย
ไป ครับเดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยเชิญเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะประเทศไทยอุดมสมบูรณ์หลายนะฮะธรรมชาติล้วนๆฟังหน่อยก็เป็นทางขึ้นเด้อโอ้
นี่แหละเป็นธรรมศาสตร์ เออ ฮะ
ไปมา
มามาดูมา เฮ้ย ลงต้นไม้พุ่น
พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวเบาสิบกับแม่สิพากันไปนั่งหลินจังข้าวก่อนเดี๋ยวจะฝากคลิปทางผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็จากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เบากับแม่
พุ่น ว้า ย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆกันแล้วกันพี่น้องสนับสนุนเบากับแม่โดยการบ่กดขามโฆษณากันแล้วกันมื้อนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแม่ไปแล้วบ๊ายบายสบายดีแม่บ๊ายบาย
สบายดีลูกโอ้ย